หวานเจี๊ยบครับเช้านี้ โอ้โห โอ้หลุด ดูดไปแล้วครับ ดูดไปแล้ว ดูดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย แม่มันตัวเล็กจังวะ แม่ออกซ้ายแม่ออกซ้าย เฮ้ยกลับ เฮ้ยกลับ เฮ้ยกลับไม่โดน โอ้โห โอ้หลุด อะไรวะ ดุจัด ดูดไปแล้วครับ ดูดไปแล้ว ดูดไปแล้ว มา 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 เรียบร้อย มาแล้วครับ ดุจัดเลย โอ้ สวยงาม ปลายางตี๋เล็กนะครับ 17 กรัม แม่คอกนะครับ ชะโดตัวนี้ ยังดุ สวยงามครับ หวานเจี๊ยบครับ เช้านี้